สวัสดีค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ สาวๆดูแลผิวยังไงคะ วันนี้เรามี2สูตรนะคะ ที่จะช่วยให้สาวๆเผยผิวสวยในช่วงหน้าหนาวได้อย่างเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ก่อนชมคลิปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไปดูกันค่ะ มาดูสูตรแรกกันก่อนนะคะ ในสูตรนี้นะคะ เราจะใช้วัตถุดิบแค่2อย่างค่ะ ก็จะมีโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะขูดแตงกวาก่อนนะคะ จะใช้วิธีปั่นหรือว่าบดยังไงก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะใช้ทั้งเนื้อและน้ำของแตงกวานะคะ แตงกวานะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์ชั้นเยี่ยมจากธรรมชาติเลยนะคะ ช่วยเติมน้ำให้ผิวค่ะ กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ จึงทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะ เมื่อได้แตงกวาแล้วนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราก็ใส่โยเกิร์ตลงในชามผสมอยู่2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เนื้อแตงกวาลงไปอยู่1ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็นำมาพอกหน้าค่ะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ในสูตรนี้นะคะ สามารถทำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะ เรามาดูสูตรที่2ของเราบ้างนะคะ สูตรนี้ก็ใช้โยเกิร์ตเหมือนกันค่ะ ใส่โยเกิร์ตลงไปในชามผสมนะคะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นน้ำมันมะกอกค่ะ ใส่ลงไป 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ในสูตรนี้นะคะเป็นการผสานคุณค่าค่ะ ระหว่างโยเกิร์ตและก็น้ำมันมะกอกนะคะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าอย่างล้ำลึกนะคะ บำรุงผิวสำหรับผิวแห้งถึงแห้งมากค่ะ จะช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ ผิวหย่อนคล้อย เมื่อพอกเป็นประจำนะคะ ผิวหน้าจะเนียนนุ่มชุ่มชื่นดูอ่อนเยาว์นะคะ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ตามสภาพผิวค่ะ จะได้เนรมิตผิวหน้าให้ขาวใสดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากอีกบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนเนอเจ้า